สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการตลาดนัดวันนี้เรามีสินค้าดีๆมามอบให้กับคุณผู้ชมและสมาชิกของเราอีกเช่นเคยครับโดยเฉพาะสินค้าในวันนี้เป็นสินค้าที่ตอบโจทย์คุณผู้ชมที่กำลังมีปัญหาซึ่งตอนนี้ตลาดกำลังต้องการมากๆนั่นก็คือตัวกระชับสัดส่วนก่อนที่จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องสินค้าเราไปทำความรู้จักกับคนที่จะมาพูดคุยหรือต้องบอกว่าเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวเรื่องผลิตภัณฑ์นะครับตอนนี้นั่งอยู่ข้างๆเราแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตท่านแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ผมมนชัยครับ
พี่มนชัย
ครับผม
นะครับต้องถามพี่มนชัยนิดนึงวันนี้สิ่งต่างๆที่เรากำลังจะนำเสนอหรือเป็นตัวสินค้าดีๆที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมกันชื่อว่าอะไร
เข็มขัดกระชับสัดส่วนโมว่าครับ
โมว่า
ครับผม
เป็นเข็มขัดกระชับสัดส่วน ถามพี่ก่อน ตลาดเยอะมาก
ครับผม
ที่อื่นก็โอ้โหกำลังลุยกันเข็มขัดนู่นเข็มขัดนี่เข็มขัดนั่น
ใช่ใช่ใช่
เราจะเอามาตีตลาดเขาเราจะเอามาต้องบอกมาแข่งตลาดกับเขา
ครับ
มีข้อดีมีข้อพิเศษกว่าอย่างอื่นยังไง
เข็มขัดของเรานี่นะครับเรียกว่าเป็นตัวเดียวในท้องตลาดตัวนี้ตอนนี้นะครับที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าในการทำงานสังเกตดูคุณลองสังเกตนะครับเข็มขัดกระชับสัดส่วนทั่วไปเนี่ยต้องใช้พลังงานไฟฟ้าครับ
ครับ ครับ เขาก็จะมีแบตเตอรี่เอ่ยใช้เสียบปลั๊กเอ่ย
ครับเสียบปลั๊กครับผมให้มันสั่นให้มัน
ครับ
ปล่อยประจุไฟฟ้าอินฟราเรดอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ครับ
การทำงานของเข็มขัดที่ใช้ไฟฟ้าอย่างนี้เนี่ยมันมีข้อจำกัดเยอะนะครับหนึ่งนะครับเวลาคุณทำงานคุณถ้าใช้เข็มขัดเนี่ยคุณต้องนั่งอยู่กับที่นะครับ
ครับ ไปไหนไม่ได้เพราะปลั๊กอยู่
ไปไหนไม่ได้ครับผมอย่างที่สองเลยนะครับดูแลรักษายากนะครับ
เคลื่อนที่ไปได้กับพวกที่มีแบตเตอรี่
ครับผมเคลื่อนที่ก็ไม่สะดวกครับ
แต่ก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการดูแล
ไม่สะดวกดูแลรักษายากเพราะมันเป็นก้อนใหญ่ๆเลย
มันก็เป็นปุ่มเป็นอะไรนะฮะ
ครับสารพัดสารเพ
หมายถึงว่าออกนอกบ้านไม่ค่อยดี
ไม่ได้เลยละครับไม่ใช่ไม่ค่อยดีถ้าเกิดนั่งในที่ทำงานเนี้ยเราเป็นพนักงานหรือแม้แต่ทำงานในที่ต่างๆเนี่ยมันเห็นเข็มขัดเส้นใหญ่เลยดูแล้วก็ไม่
อ่าฮะ ได้เฉพาะในบ้าน
ครับใช้ในบ้านอย่างเดียวนะครับ
แต่นี่สามารถติดตัวไปได้
ถูกต้องเลยครับ
ทุกที่เลย
ถูกต้องเลยครับไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับแล้วก็สะดวกในการใช้งานดูแลรักษาก็ง่ายราคาก็ถูก
เดี๋ยวผมถามก่อนเราบอกว่าวันนี้เราจะมากระชับสัดส่วนนี้มันขึ้นอยู่กับความร้อนในการที่จะไปสลายไขมันอะไรต่างๆของเราไม่ใช้ไฟฟ้าไม่ใช้แบตเตอรี่แล้วมันเกิดความร้อนได้ยังไง
ถูกต้องครับ คือตัวนี้เป็นการทำงาน
มันร้อนไหมร้อนไหม
เป็นร้อนครับการทำงานของมันเนี่ย
ครับ
เป็นการทำงานของไทเทเนียมบวกกับเม็ดแร่ของลิขสิทธิ์ของบริษัทนะครับ
ครับผม
ตัวนี้เนี่ยเมื่อเม็ดแร่กับไทเทเนียมเข้าไปเจาะผิวหนังเราแล้วก็เข้าไปเจอชั้นไขมันนะครับ
ครับ
มันจะเร่งการเผาผลาญพอเร่งการเผาผลาญเนี่ยมันเป็นลักษณะเป็น fat burn ก็คือ เกิดความร้อนออกมานะครับเกิดความร้อนออกมาเพราะความร้อนเนี่ยเกิดจากการเผาผลาญของไขมันนะครับ
กำลังบอกว่าใช้ไขมันของตัวบุคคลที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้
ครับ
มาเป็นพลังงานในการทำงาน
ครับใช้ไขมันเราเป็นเชื้อเพลิงในการทำงานนะครับ คุณจะรู้ได้ว่ามันทำงานได้จริงหรือเปล่าก็คือเวลาคุณคาดไปเนี่ย
ครับ
มันจะเกิดความร้อนนะครับ เข็มขัดนี่มันไม่มีอุณหภูมิที่ร้อนอยู่แล้วนะครับเป็นอุณหภูมิทั่วไป
ครับผม
เวลาเราคาดเข็มขัดทั่วไปเนี่ย
ครับ
ถ้าจะมีความร้อนมันเกิดจากเราเสียบปลั๊กจากไฟฟ้าถูกไหมครับแต่
ใช่หรือแบตเตอรี่
ครับแต่อันนี้ไม่มีนะครับเมื่อไม่มีเนี่ยมันจะร้อนได้ยังไง
ขออนุญาตครับ คุยไปด้วยผมเปิดไปด้วย
ครับผม
ฮะ เป็นปกติธรรมดาครับผมคุณผู้ชม
ครับผมธรรมดาข้างในก็จะเป็น เม็ดแร่นะครับ
เม็ดแร่พลังงาน
แล้วก็มีไทเทเนียมอยู่ประมาณ20เม็ดนะครับ
อ๋อนี่เป็นปุ่มอยู่ข้างในนี่
ครับผมปุ่มแข็งๆ
แต่เล็กๆนะไม่ใช่มันบางๆนะครับบางๆเป็นรอยเห็น
ครับครับ ครับผม ต้องครับ ครับอันนี้มีอยู่
นะเห็นนี่คือไททาเนียมแล้วก็เป็นเม็ดแร่
ครับผม ถูกต้องครับ
นะครับเป็นแผ่นยาวอย่างนี้แล้วช่วงหลังจะมีตัวยืดเพื่อทำให้กระชับ
ยืดหยุ่น ต้องครับแล้วก็ใช้ได้ทุกไซส์นะครับเพราะว่ามันมี ตัว อย่างนี้
ตีนตุ๊กแก
ครับผม
ยาวเลยตัวรับตีนตุ๊กแกยาว
ครับ ครับ ขยาย
ถามนิดหนึ่ง เราพูดกันถึงวิธีการหรือโอกาสที่จะลด
ครับผม
น้ำหนัก
ครับ
คงเป็นไปไม่ได้ว่าตัวนี้มันจะเป็นเทวดาปุ๊บแล้วก็จะต้องทำให้เขา
ครับ
ลดลงได้เลยเนี่ยพฤติกรรมการดูแลเรื่องอาหารการกินก็มีส่วนใช่ไหม
ครับ ถูกต้องสำคัญที่สุดอยู่ที่ตัวเราเองนะครับคือ การใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยต้องเรียกว่าเราต้องดูแลนะครับคือเข็มขัดเนี่ยมีส่วนช่วยนะครับแต่ว่าเราอย่าทิ้งภาระหน้าที่เข็มขัดอย่างเดียว
ครับ เป็นแค่เครื่องช่วย
ถูกต้องครับ
คุณผู้ชมครับหลายท่านบอกว่าอยากจะลดน้ำหนักแต่พฤติกรรมที่คุณมีอยู่ในการกินเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยยังไม่ได้ส่งผลเกี่ยวกับเรื่องการลดน้ำหนักเพราะฉะนั้นพฤติกรรมเกี่ยวกับเรื่องการรับประทานอาหารหรือการควบคุมอาหารเป็นหลักสำคัญในการดูแล
ครับ ถูกต้องครับ
เข็มขัดนี้เป็นแค่เครื่องช่วยหรือตัวช่วยตัวหนึ่งที่จะทำให้กระบวนการต่างๆนั้นมันเป็นผลและรวดเร็วอย่างที่คุณคิดนะครับ
ต้องครับ คือถ้าเกิดเราจะลดน้ำหนักเนี่ย โดยที่เราจะใช้เข็มขัดอย่างเดียวเนี่ยผมคิดว่าเห็นผลช้า
ครับผม
และค่อนข้างจะยากฉะนั้นเนี่ยเข็มขัดเนี่ยเมื่อประกอบกับการ ดูแลตัวเองเราถูกวิธีนะครับ
ครับผม
จะได้เห็นผลเนี่ยอย่างดีเลยต้องใช้คำว่าอย่างดีเลยเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยสมมุติเราใช้เข็มขัดแล้วเราไม่ดูแลเรื่องอาหารการกินพูดง่ายๆเลยว่า
ครับผม นะฮะ
มื้อเย็นเราทาน
ยังเต็มที่อยู่
เต็มที่เลยแล้วก็ใช้เข็มขัดคาดแล้วก็นอนอย่างเงี้ย
ครับผม
ก็คงอย่าใช้เข็มขัดเลยพูดอย่างนี้เลยครับเราไม่ได้เน้นการขายในลักษณะที่ว่าหลอกลวงฉะนั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่า
เราพูดกันตรงๆ
พูดกันตรง
ถ้าเกิดคุณไม่มีพฤติกรรมที่อยากจะลดก็ไม่ต้องลดแหละ
ๆครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะลดเนี่ยเริ่มจากพฤติกรรมตัวเองก่อนตัวนี้เป็นแค่เครื่องช่วยแต่เปอร์เซ็นต์ของการลดนี่จะได้สักประมาณเดือนนึงสักประมาณกี่กิโล
ครับ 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 ประมาณสัก2กิโล3กิโลน่าจะได้ครับถ้าเราทำ
เห็นชัดเจน โดยไม่มีปัญหาร่างกาย
ไม่มีปัญหาเรื่อง side effect ไม่มีเรื่อง yoyo effect ไม่มีอะไรเพราะเราไม่ได้เป็นยาที่ทานเข้าไป
ครับผม ในขณะที่พูดคุยไปด้วยทำไปด้วย
ครับผม
เราจะลองคาดให้คุณผู้ชมดู
ครับ
นะครับ ผมต้องทำไงบ้าง ครับผม
อย่างแรกเลยนะครับ
ถกเสื้อออกไหม ถกเสื้อก่อนได้ไหม
ได้ก็ได้เลยครับได้เลยครับ
ได้โดนหนังโดนอะไรได้เลย
มันต้องถูกหนังครับถูกเนื้อของเรานะครับอย่างแรกเลยนะครับ
อันที่สายไวเลสไม่เป็นไร
พี่คำนวณต้อง
ข้าวแมว
ขมแมวท้องมากที่สุดครับ
ท้องให้มากที่สุด
ครับผมแล้วก็
เส้นสีน้ำตาลไว้ข้างนอกข้างใน
ครับไอตัวที่เป็นปุ่มเม็ดแร่กับไทเทเนียมเราให้ชิดกับเนื้อเรานะครับ
ครับผม
แล้วพอขมแมวท้องแล้วใช่ไหมครับครับผมรัดเลยครับ แน่นแล้วครับพี่เอาเสื้อลงเลยครับ
แค่นี้
ครับเห็นเลยครับเห็นไหมหุ่นดีขึ้น
<laughs> แต่นี่ไม่ใช่นี่เป็นการบล็อกเฉยๆแต่มันจะทำงานยังไงเดี๋ยวว่ากันนะครับนี่คือวิธีการใช้คุณผู้ชมใช้ง่ายๆครับ
ครับผม ครับผม ครับ
คาบ ดึงให้ดึงแล้วก็แมวท้องแปะเลย
ครับแล้วก็แปะเลยครับผมถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นมันจะใช้ได้กับคนหลายไซส์มาก
ถูกต้องครับตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่เลยได้หมดครับเพราะว่าข้างหลังจะเป็นยางยืดนะครับให้โชว์ข้างหลังนิดนึงครับ
ได้หมด เอวขนาดไหนก็เอาใช่ มันจะได้ช่วย
เป็นยางยืดครับ
ครับผม
สามารถยืดแล้วก็กระชับกับทุกไซส์ของคนครับ
เชิญครับ
ครับผม
ส่วนนี้ อีกนานขนาดไหนถึงจะเห็นผล
ขึ้นอยู่กับ ปริมาณไขมันนะครับคือต้องบอกก่อนว่า
หมายถึงว่าคำว่าเห็นผลของผมหมายถึงว่าจะเกิดอาการให้รู้ว่าร้อนไม่ร้อน
ครับผมขึ้นอยู่กับปริมาณไขมัน
นะครับ ครับ
ที่พี่คำนวณถามว่าเมื่อไหร่นานเท่าไหร่ใช่ไหมครับคือสำหรับคนที่ไขมันเยอะ
ครับ
ท้องย้อยหน่อยพูดง่ายๆนะครับพุงโต
อ่า ครับ
อย่างนี้ประมาณสัก20นาทีนะครับหรืออาจจะเร็วกว่านั้นถ้าผิวบาง
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเราจะเกิดอาการร้อนนะครับ
อือฮึ
เราจะยิบยิบคันยิบยิบ
ครับ
คำว่าคันยิบยิบเนี่ยถ้าเกิดคนที่เคยใช้เข็มขัดกระชับสัดส่วนแบบไฟฟ้าจะรู้เลยว่าเวลาปล่อยความสั่นเข้าไปเนี่ยมันจะ ยิบยิบยิบเลยครับสั่นสักระยะหนึ่งคือเหมือนกับกล้ามเนื้อที่มีการเขย่าเนี่ยครับ
ยิบเลย มันสั่นตัวเคลื่อนไหว
มันจะยิบยิบยิบถ้าลูกค้าอย่างที่บอกที่เคยมาซื้อของกับเราเขาเคยใช้เข็มขัดพวกนี้เขาบอกพี่ร้อนยิบยิบเหมือนกันไอ้นี่ก็เหมือนกันครับแต่เข็มขัดไม่ได้สั่นเลย
ครับผม นิ่งเลย
ครับผม
แต่เดี๋ยวนะผมมีความรู้สึกแหละ
มีความรู้สึกครับผม
มันร้อนมาได้ด้วยเหรอ
ได้ครับผม
คุณผู้ชมครับ ร้อนครับ มันค่อยๆเพิ่มนะเพิ่มความร้อนขึ้นเรื่อยๆเพิ่มความร้อนขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม ส่วนใหญ่สักประมาณ15นาทีถึง20นาทีจะร้อน
มีอันตรายไหม
ไม่มีครับไม่มีเลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นการทำงานโดยที่ใช้ไขมันเรา
ครับ
นะครับเป็น เชื้อเพลิงนะครับไม่ได้อะไรที่เป็นสิ่งแปลกปลอมมาจากข้างนอกนะครับแล้วก็ไททาเนียมกับเม็ดแร่ของเขาเนี่ยก็เข้าไปกระตุ้นการเผาผลาญ
ครับผม
ไม่มีสารจากข้างนอกเลยครับ
ไม่มีผลไม่มีอันตรายไม่มีอะไรทั้งนั้น
ครับไม่มีอะไรครับใช้ได้ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าเราก็ใช้กันเองอยู่แล้วด้วย
นะครับ ครับผมคุณผู้ชมครับสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องเข็มขัดกระชับสัดส่วนตา โมว่านะครับก็สามารถที่จะติดต่อโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยสอบถามข้อมูลกันได้อีกตามเบอร์โทรศัพท์ที่เราขึ้นไว้ให้เพราะว่าระยะเวลาแค่นี้พูดคุยกันยังไง
สั้นๆ
นะครับสั้นๆให้ได้ใจความว่าวันนี้คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอยากที่จะกระชับสัดส่วนที่มันดูไม่ดีมันดูอะไรให้มันมาตามที่คุณต้องการอย่างแรกที่สำคัญครับคุณต้องดูแลตัวเองเกี่ยวกับเรื่องอาหารเดี๋ยวเราจะมีสูตรอาหารหรือวิธีการรับประทานให้คุณได้รับทราบด้วยนะครับและ ก็ใช้ตัวนี้เป็นแค่เครื่องช่วยในการทำให้เป้าหมายของคุณนั้นสำเร็จได้อย่างที่คุณตั้งใจวันนี้ราคาพิเศษสำหรับท่านที่ต้องการอยากจะเป็นเจ้าของเพียงโทรศัพท์เข้ามาครับที่อื่นเขาขายกัน 5-6,000 บาทที่นี่ตอนนี้ 3,990 บาทเดี๋ยวนี้ครับ